ทีมชาติลาวสู้สุดสาวครับทีมชาติสิงคโปร์ยิงลัวๆออกไปนำก่อนสองเม็ดเผ็ดฮ้อนขนาดสิงคโปร์เจอเข้าไปดอกนี้กับทีมชาติลาวมึงโลดเห็นฟอร์มดีแบบนี้พี่น้องทีมชาติไทยก็ดีใจน้ำซัดเข้าไปลูกนี้เต็มเกิบเรียบร้อยโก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  ดีใจน้ำลูกนี้ฝีมือหลายลูกนี้โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดใจจริงก็อยากเชียร์ทีมชาติลาวชนะไปเลยอัดไปน้ำหอดปานี่สองเม็ดแฟนบอลดีใจขนาดเต้นโด่ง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 เลย สุดยอดเข้ามาถึงตอนนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติลาวที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาฮอดปานี่ฝีเกิบปานี่ ไต่บอลแทงทะลุช่องลูกนี้สัดซ้ายเต็มเกือบเรียบร้อยอีกแล้วโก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  วู้ฮู้ฮู้ สตาฟโค้ชดีใจยกมือแท้แล้วโอ้โห เข้าไปแล้วออกนำสิงคโปร์สองศูนย์โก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  ผมในนางมึงเกมนี่ทางไล่สดโอ้ยบอกเลยว่าดีใจขนาดแสดงน้ำความพัฒนาฝีเท้าของทีมชาติลาวหันมามึงทีมชาติไทยและผมเหลือใจหลายแพ้หน้าที่สุดท้ายทีมชาติลาวก็บ่ตายกันเธอเกียงจีเข้ามาจีเข้ามาไปริมเส้นหักเข้ามาลูกนี้ซัดเต็มเกิบคือกันตุงตาข่ายโว้ยเหลือใจหลายโกโกโก สิงคโปร์ลอดช่องยิงตีตื่นเข้ามาแล้วหนึ่งหน่วยไข่แตกไปแล้วว่าจังใดต่อไปเฮาสิงคโปร์ลุยต่อลุยหนักวางมาลูกนี้มงต่อเข้าไปเหตุจังใดอีกยิงลูกนี้กุ้งตาข่ายโอ้โห โกโกโกเสมอแล้วสิงคโปร์เสมอแล้ว ลอดช่องลอดช่องทำความฝังพังทลายของทีมชาติลาวคอยแล้ว สำหรับคลิปที่ท่านในมึงในแง่งไปวังหันหากมีความผิดพลาดประการใดทางช่องกราบขอโทษขออภัยกราบงามๆมานะโอกาสนี้หากฟังแล้วถือใจมากหลายหลายทุกการติดตามคือกำลังใจสุดแสนพิเศษในการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปให้กับพวกเราเรรัน channel สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีพบพอกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบายบาย